เดี๋ยวนี้มันมี tech update ใหม่เยอะมากเลย ผมเห็นล่าสุดเนาะนะครับ แล้วผมไปลองเล่นมา ใครที่เห็นแบบใน Facebook ผมอะใครที่ follow ตามเนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่ามันจะมีตัว ChatGPT อะเขาเปิดฟีเจอร์ใหม่ เห็นเปล่า มีมีใครมีมีใครไปลองเล่นแล้วบ้าง จะต้องบอกก่อนนะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย คือ ChatGPT เนี่ยเราก็เห็นนะว่ามันสามารถแบบ generate code คุยโต้ตอบกับเราได้เนาะผมก็คงไม่ได้แบบต้องไปนั่งพูดว่า ChatGPT คืออะไร เพราะทุกคนก็น่าจะเข้าใจอยู่แล้วว่าเออมันคือเครื่องมือที่แบบช่วยให้เราทำงานได้ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยมีฟีเจอร์ที่แบบว่าคุณโยนโค้ดเข้าไปเนาะมันก็ทำการแบบรันให้ compile ให้นะครับโดยเฉพาะ Python เนี่ยแล้วก็รันมาเป็นสถิติอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมีเป็นกราฟมีเป็นอะไรออกมาทำได้นะครับแล้วก็รวมถึงทำให้มันเป็นแบบมีพวกไดอะแกรมอะไรต่างๆ flowchart อะไรเงี้ย swim lane อย่างเงี้ยคือให้มันวาดให้อะมันทำได้แล้ว แล้วล่าสุดก่อนที่จะล่าสุดปัจจุบันอีกนะ ก็คือเราโยนภาพไปเนาะใช่ไหมฮะ แล้วเราก็เอ่อให้มันแบบบอกมาว่าไม่มันมันมีอะไรใหม่วะมันในภาพนี้มันมีอะไร get ใช่ไหมแต่ว่าล่าสุดนะครับมันไป co กับตัวตัว dall-e เนาะนะครับซึ่งเป็น ai ของทาง OpenAI เหมือนกันนี่แหละ ที่เอาไว้สร้างภาพ ซึ่งคู่แข่งตรงๆของไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันคือเอ่อ midjourney midjourney ก็เป็น ai อีกตัวหนึ่งนะที่ไว้สร้างรูปภาพ เราน่าจะเคยเห็นนะที่แบบรูปภาพมันออกมาแบบเวอร์วังอลังการมากเลยนะฮะเนี่ยกดดูshowcase มันเนี่ยนะเว็บน่าจะเข้าได้นะเออเนี่ยเนี่ย ai ai เลยนะเนี่ยเนี่ยหน้าตาเหมือนดาราเหมือนอะไรเงี้ยเนี่ยเนี่ย ai หมดเลยทำนะครับซึ่งหลายๆคนก็คงเห็นผลงานแล้วแหละเนาะที่เขา generate กันมาก็มีทั้งข้อถกเถียงกัน สั่งภาษาไทยได้ไหมเดี๋ยววันนี้ผมลองเล่นให้ดู เดี๋ยววันนี้ผมเปิดให้ดูเลย บางคนไม่ได้ใช้ ChatGPT ที่เสียเงิน แต่ผมใช้ตัว Pro อยู่ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยว่าเป็นยังไงเนาะเผื่อใครแบบอยากจะลองซื้อกันมาใช้นะครับแน่นอนว่า midjourney มันก็สร้างภาพที่สวยแล้วก็เวอร์วังอลังการได้ ซึ่งตัว dall-e ก็ลักษณะคล้ายๆกันนะครับก็คือเราสามารถสร้างภาพได้ แล้วก็จะบอกว่าล่าสุดเนี่ยนะครับเราสามารถระบุของได้แบบค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยเรียกได้ว่าถ้าเกิดก่อนหน้านี้เนี่ยผมต้องเสียเงินซื้อ midjourney ด้วยเนาะแล้วก็ใช้ทั้งเจ้าตัว ChatGPT ด้วยใช่ไหมแต่ว่าหลังจากนี้มีความเป็นไปได้ว่าเราจะเสียเงินแค่ ChatGPT ตัวเดียว แล้วทุกอย่างจะจบสิ่งที่เราเห็นเลยนะนะครับก็คือตัว dall-e อ่ะมันก็ใช้งานได้ดีในระดับหนึ่งเนาะนะครับสิ่งที่ทำออกมาเป็นภาพเนี่ยโดยเฉพาะเวอร์ชันสามเนี่ยเรียกได้ว่ามันลงรายละเอียดค่อนข้างที่จะครบมากๆเลย แล้วผมชอบตัว วิดีโอ preview เขามากเลย มันทำให้แบบเรารู้เลยนะว่าในอนาคตอ่ะมันจะเป็นยังไง ถ้าเกิดว่าตอนเนี้ยลูกฉันอ่ะตอนที่อายุห้าขวบเนี้ยครับเขาพูดถึงเจ้าตัวการ์ตูนสักตัวหนึ่งที่หน้าตาประมาณนี้คุณคิดว่าหน้าตามันเป็นประมาณไหนงงปะคือก่อนหน้านี้คุณคงจำแบบตอนสมัยเด็กๆได้ที่แบบคุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ใหญ่อะเนาะคุณพี่หรือใครสักคนหนึ่งของคุณน่ะเล่านิทานให้คุณฟังก่อนนอน แล้วมันเป็นตัวละครที่แบบคุณนึกขึ้นมาว่าเฮ้ยตัวละครมันหน้าตาแบบนี้นะ มันคือเจ้าตัวตุ๊กตุนตัวนี้นะ get ใช่ปะแต่ปัจจุบันน่ะเราเล่านิทานอะไรสักเรื่องหนึ่งอะแล้วเราก็สามารถให้เจ้าตัว ai สร้างเจ้าตัวการ์ตูนนั้นออกมาได้เว้ยคือผมเข้าใจว่ามีคนหลายๆคนน่ะที่เอา ai อ่ะไปสร้างเป็นนิทานแล้วแบบลงอีบุ๊กลงอะไรเงี้ย get ใช่ปะแต่เคสเนี่ยคือคุณสามารถเอาไปเล่นกับลูกคุณได้ว่าแบบเอ้ยเนี่ยนะมันมีเจ้าตัวเม่นหน้าตาแบบนี้เอ้ยคุณคิดว่าหน้าตามันเป็นยังไงให้ ai generate มาให้ แล้วเราก็จะได้หน้าตาออกมา แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ย ลูกลูกสาวฉันบอกว่าเขาชื่อเอ่อแรลลี่นะครับเอ้ยมันหน้าตาออกมาน่าจะเป็นยังไงเนี่ย ลองลองดูซิว่าแรลลี่ house บ้านของแรลลี่หน้าตายังไง ก็จะออกมาเห็นไหมแล้วก็มีชื่อแรลลี่ติดด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้ผมจะต้องบอกว่า ai อ่ะ จะมีปัญหากับการใช้งานพวกแบบอ่าตัวอักษรเนาะใช่ไหมเราจะเห็นว่าแบบตัวอักษรมัน generate มาจะแปลกๆ แต่เจ้าตัวเนี้ยของ OpenAI เนี่ยเราเห็นได้เลยว่าเฮ้ย มันเข้าใจ คำศัพท์เข้าใจตัวส่วนของภาษาแล้วนี่ ความพีคคืออะไรรู้ป่ะ แลลี่มันว่าน่ารักแล้วนะเนี่ยแลลี่ มีจิตใจที่ดีงามหน้าตามันควรจะเป็นยังไงภาพมันออกมาเป็นยังไงออกมาแบบนี้เลยนะครับและอีกอย่างหนึ่งคือรบกวน สร้างเจ้าตัวสติกเกอร์ให้หน่อยได้ไหมของแลลี่นะครับก็จะได้สติกเกอร์แลลี่ที่เป็นตัวเม่นน่ารักน่ารักแบบนี้ออกมาเฮ้ยมันเจ๋งนะเฮ้ยผมชอบมากเลยแบบคือมันเปิดไอเดียมากเลยว่าเราไปทำอะไรได้บ้างเนาะเนี่ยบอกว่าเออช่วยเล่านิทานก่อนนอนได้ไหมซึ่งหลายๆคนนะที่ใช้เอ่อ ai ที่เอาไว้ generative รูปภาพ generate รูปภาพออกมาเราจะเห็นได้ว่าอ่ะมันก็ดูเหมือนปกติใช่ปะแต่อย่าลืมนะว่า ai generate รูปภาพก่อนหน้าเนี่ยก่อนหน้านี้นะ ai ที่ generate รูปภาพเราไม่สามารถแชทคุยกับเขาได้ จริงป่ะตอนที่คุณใช้ midjourney อ่ะตอนที่คุณใช้แบบตัวอื่นๆอ่ะเราก็สั่ง prompt เข้าไปแล้วเราจะได้รูปออกมาใช่ป่ะแต่คราวเนี้ยพอมันมาอยู่ใน ChatGPT อ่ะนั่นหมายความว่าคุณสามารถพูดคุยกับเขาได้แล้วเนี่ยอย่างเช่นแบบตอนเนี้ยแลลี่นะหน้าตาเป็นยังไงอะไรเรียบร้อยใช่ป่ะเอ่อจากภาพที่ได้มารบกวนสร้างนิทานแต่งนิทานของแลลี่ให้หน่อยเนี่ยเราก็จะได้มาซึ่งผมลองแล้วเอ้ยมัน work มากเลยนะใครที่อยากไปเล่นเนี่ยลองไปเล่นตัวนี้ได้เลยนะครับเข้าใจว่าเขาน่าจะทยอยอัปเดตให้แต่ละคนเนาะก็เป็นอะไรที่ว้าวอันนี้คือของของของผมที่ผมโอ้ยพูดพูดพูดแบบลิ้นติดกันแล้วอะลิ้นพันกันแล้วทุกคนเนี่ยคือของที่ผมไปลองเล่นมาเว้ยซึ่งจะต้องบอกว่า borntoDev อะถ้าเกิดใครเห็นไอ้โลโก้ที่มันอยู่ขวาบนไลฟ์ตรงเนี้ยคุณเห็นว่าที่มันเป็นรูปไข่อะอ่าไข่แล้วมันมีแบบตัวตุ๊กตุนอยู่ข้างบนน่ะนะฮะหลายๆคนบางคนน่ะขนาดคนในบริษัทผมเองยังมองว่าเฮ้ยมันเป็นตัวอะไรวะจิ้งจกหรือเปล่าหรือจิ้งเหลนหรือตุ๊กแกอะไรเงี้ยนะฮะแต่จริงๆมันคือไดโนเสาร์เว้ยทุกคนมันคือไดโนเสาร์ get ใช่ป่ะผมชอบอากูมอนมากเลยมันเป็น inspire มากเลยนะครับเมื่อกี้มีเพื่อนถามมาเนาะนะครับมีเพื่อนถามมาว่าสั่งภาษาไทยได้ไหมคุณมินิท W นะฮะเราจะเห็นได้ว่านี่ครับผมใส่เป็นภาษาอังกฤษเหรอผมใส่ภาษาไทยลงไปเลยนะครับบอกว่าบริษัท borntoDev เป็นบริษัทอบรม training มีมัสคอตเป็นรูปไดโนเสาร์สีเหลืองสุดน่ารักอยากให้คนเข้าใจง่ายเขาก็จะบอกมาเลยว่าคอนเซปต์ในการดีไซน์ของเรานะโอ้ photo เนี่ยนะครับก็คือไดโนเสาร์ที่กำลังยืนยิ้มทำท่าอบอุ่นน่ารักอยู่ illustration ก็จะเป็นรูปแบบเออมีส่วนยื่นยาวมีเสาอากาศในการเขียนโปรแกรม <laughs> การ์ตูนนะฮะอ่ารูปแบบการทำมีเวกเตอร์อะไรก็ว่ากันไปนะครับเขาก็บรรยายของเขามาเนาะแล้วหน้าตาที่มันได้ออกมาแบบนี้ครับ oh my god คือเข้าใจว่าคำว่า borntoDev อ่ะมันมันมันอาจจะสะกดไม่ได้แบบครบทุกตัวเนาะ borntoDev เงี้ยตัวตัวตัว T หายไปอย่างเงี้ยนะฮะส่วนตัว E กับตัว V มันเหมือนรวมกันเนาะนะครับแต่ว่าคุณจะเห็นได้ว่าเฮ้ยมันพอเข้าใจอะไรบางอย่างแล้ว ซึ่งความเจ๋งก็คือเราสามารถพิมพ์คุยกับเขาได้ อย่างเช่นแบบขออีกสี่แบบแบบนี้เป็นลายเส้นแอนิเมะแบบญี่ปุ่นได้ไหมเนี่ยผมก็ได้ของแบบนี้ออกมาเฮ้ยมันน่ารักนะ ผมว่ามันมันใช้ได้เลยนะ ก็คือเหมือนกับคืออันเนี้ยต้องบอกว่ามันเป็นของที่สมมุตินะสมมติสมมติว่าคุณจะแบบเปิดร้านใหม่เปิดแบรนด์ใหม่เปิดอะไรขึ้นมาสักอย่างใหม่เหมือนจิ้งจกมาก ขอบคุณครับคุณจาวิทครับเหมือนจิ้งจกมากนะฮะก็เหมือนจริงๆแหละนะครับเหมือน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 จริงๆแหละนะครับมันไม่มั่นใจนะว่าเขามีบรรพบุรุษมาเหมือนกันไหมเนาะแน่นอนว่าเนี่ยเราบอกว่าเอ้ยขอมีความโมเอะคาวาอี้น่ารักหน่อยแล้วผมชอบมากเลยไอ้ภาพเนี่ยผมรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันก็ครบดีนะไม่ว่าแบบเฮ้ยรูปรูปรูปแบบหลอดยาเอเม็ดยาเนี่ยมันมามันมาทำไมเนาะเราก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเฮ้ยภาพรวมมันน่ารักอ่ะเออไดโนเสาร์เป็นสายแลนคิดได้ไงเออนั่นสินะฮะไอเนี่ยน่ารักมากเลยผมชอบมากเลยนะครับแล้วก็อีกตัวนึง <laughs> ไดโนเสาร์ใส่วิก ให้ตายเถอะนะครับผมก็ไม่คิดมาก่อนว่าไดโนเสาร์มันจะใส่วิกได้ในชาตินี้นะฮะแบบนี้ต้องใช้เสียเงินเหรอพอดีเพิ่งเข้ามาใช่ครับตัวเนี้ยในปัจจุบันเนาะมันเป็นตัว beta อยู่นะครับตัว beta อยู่แปลว่าเราต้องเสียเงินเข้าไปแต่ว่าเห็นไหมว่า ai มันมาขนาดนี้แล้วอะทุกคนคือคือคือมันก็จะมีสองเสียงอะเนาะนะครับในยุคนี้ที่แบบว่าเฮ้ย ai มันจะมาแย่งงานเราเนาะอีกอีกเสียงหนึ่งก็คือแบบไอ ai ที่ generative รูปภาพเนี่ยอย่างน้อยๆคือเขาต้องไปเลียนแบบลายเส้นใครสักคนหนึ่งมาใครสักคนหนึ่งต้องโดนก๊อปงานมาอะไรเงี้ยใช่ปะแต่อีกฝั่งหนึ่งก็คือสุดท้ายแล้วเราแบบเราไม่สามารถหยุดโลกนี้ไปแล้วอะคือต่อให้เราแบบหยุดเจ้าตัว ChatGPT ตัวนี้แบบไม่ให้มันสร้างมาต่อมันก็จะมีเจ้าอื่นต่ออีกอะเออนั่นแหละนะครับซึ่งประเด็นเรื่องลิขสิทธิ์หรืออะไรเงี้ยน่าจะเป็นประเด็นที่เถียงกันยาวนะฮะแต่เข้าใจว่าต่างประเทศในหลายๆประเทศเขาก็บอกว่าภาพที่ generate มาจาก ai เงี้ยก็อาจจะแบบไม่มีลิขสิทธิ์อะไรเงี้ยไอ้พวกเนี้ยก็ต้องไปคุยกันต่ออีกทีแต่ว่าโลกมาถึงตรงนี้แล้วทุกคนนะครับโลกมันมาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยอยู่ๆคุณไม่มีไอเดียศิลปะเลยผมเข้าใจว่าคนเขียนโค้ดหลายๆคนน่าจะไม่เก่งเรื่องการออกแบบกันเนาะนะครับวาดรูปกันเงี้ยเนี่ยคุณก็ได้ของไป